ข่าวดี ประกันสังคม ลดเงินสมทบผู้ประกันตน มาตราสามสิบสาม นายจ้าง มาตราสามสิบเก้า อีก สาม เดือน สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องข่าวจริง Channel มีข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ฟังเช่นเคยค่ะ และบอร์ดประกันสังคมนะคะ เคาะแล้วค่ะ ลดเงินสมทบรายเดือน ให้กับผู้ประกันตนในมาตราสามสิบสาม มาตราสามสิบเก้า ต่อไปอีก สาม เดือนค่ะ คือเดือนกันยายน เดือนตุลาคม และเดือนพฤศจิกายน เมื่อวันที่ แปด กันยายนที่ผ่านมานะคะ หอการค้าไทยค่ะ ได้ทำหนังสือเป็นการเร่งด่วนค่ะ ไปยังนายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะคะ เพื่อให้สำนักงานประกันสังคมขยายมาตรการช่วยเหลือการหักเงินสมทบ ผู้ประกันตนนะคะ ต่อไปอีก สาม เดือนค่ะ เพื่อรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจของประเทศไทย และการประคองการดำเนินธุรกิจของผู้ประกอบการในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะ และได้มีมติเห็นชอบนะคะ ลดอัตราเงินสมทบปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต่ออีก สาม เดือนค่ะ คือตั้งแต่เดือนกันยายนจนถึงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยกำหนดลดอัตราเงินสมทบนะคะ ฝ่ายนายจ้างในอัตราร้อยละ สองจุดห้า และลูกจ้างผู้ประกันตนในมาตรา สามสิบสาม ในอัตราร้อยละ สองจุดห้า สำหรับผู้ประกันตนในมาตรา สามสิบเก้า นะคะ จัดเก็บในอัตราเดือนละ สองร้อยสามสิบห้า บาทค่ะ ซึ่งมาตรการดังกล่าวนะคะ จะส่งผลดีต่อการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและการจ้างงานนะคะ ขณะนี้นะคะ บอร์ดประกันสังคมได้เห็นชอบอนุมัติแล้วค่ะ ตั้งแต่วันที่ เจ็ด กันยายนที่ผ่านมาค่ะ จากนี้จะเสนอปลัดกระทรวงแรงงาน ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะคะ นำเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรี เพื่อให้ครม.เห็นชอบโดยเร็วที่สุด อย่างไรก็ตามนะคะ จากมติดังกล่าวทำให้ผู้ประกันตนในมาตรา สามสิบสาม ที่ต้องจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมในอัตรา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนนะคะ เหลือเพียง สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทต่อเดือนเท่านั้นค่ะ และสำหรับผู้ประกันตนในมาตรา สามสิบเก้า นะคะ ท่านจะจ่ายเพียงเดือนละ สองร้อยสามสิบห้า บาท ซึ่งจากเดิมจ่ายอยู่ที่เดือนละ สี่ร้อยสามสิบสอง บาทค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องก็มีข่าวสารดีๆมาแจ้งให้กับท่านผู้ฟังเพียงเท่านี้ค่ะ ฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เมื่อมีข่าวสารการเยียวยาใหม่ๆเข้ามานะคะ ทางช่องมาอัปเดต ท่านจะได้รับทราบข่าวสารก่อนใครค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อน สวัสดีค่ะ